หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้เล่น XM8 ให้ทุกคนได้ดูกัน ผมคิดว่ามันยังไม่จุใจ ไม่จุใจกูนี่แหละไอ้สัส และวันนี้ผมจะมาเล่นใหม่ให้ทุกท่านได้ดูกันอีกรอบ ว่าผมจะสอบตกหรือสอบผ่านกับการเรียนวิชา XM8 พร้อมจะไปแจกคิวกันหรือยังครับ แต่ผมยังไม่พร้อม แฮ่ อะไร ไปดูในเกมกันนะครับ หลังจากที่ผมนึกขึ้นได้ว่า XM8 ก็มีขายในร้านค้า ไปซื้อมาสิครับ รอพระอาทิตย์ตกดินเหรอไอ้สัส และผมกับมือดีที่เห็นมนุษย์กำลังปาร์ตี้กันอยู่บนหลังคา เลยว่าจะไปร่วมงานเพื่อสั่งสอนพวกอันธพาลให้รู้ซึ้ง ซึ่งพวกเขากลับอยู่ข้างล่างกันหมดแล้ว แล้วเปิดผมอย่างไว ผมที่กำลังมีไฟเลยได้หันสวน จนเขาต้องหวนคืนสู่วิญญาณ เอ้า ตายแล้วเหรอ จากนั้นไม่นานก็มีวิวแก๊กสกินชมพูจะมาสู้กับผม คงคิดว่าผมเป็นเบนเทนนิสัน แต่ว่าผมนั้นคือเบนเบคแมน เลยได้ทำการแบนเขาออกจากเกมไปในที่สุด จากนั้นผมก็จะไปดูว่าไอ้หน้าไหนมันยิงมือดีผม และเราก็ได้เจอกัน แต่กลับเป็นฝั่งผมที่เป็นฝ่ายเห็นก่อน ก่อนที่จะทำการสั่งสอนไอ้หน้าหนอนให้เข้าใจ ว่าการทำให้มือดีผมขิดมันมีโทษถึงชีวิตนะไอ้สัส และผมก็ได้เห็นรถขับมาแต่ไกล แต่ดูเหมือนว่าคนขับจะหลับในหรือยังไงก็ไม่รู้ แต่กลับเห็นไปนอนคู่กันเฉยเลย ไรวะ จากนั้นก็มีมนุษย์มาซุ่มยิงที่หลังต้นไม้ แต่ดูเหมือนว่าอายุขัยเขาจะหมด เลยต้องกลายเป็นเหตุสลดไปในที่สุด และผมที่วิ่งวนไปวนมาก็โดนมนุษย์สุดซ่าสะกิด และก็ขิดตามสเต็ป ก็อย่างที่บอก ก็เชิญสะกิดถ้ามึงอยากขิดอะไอ้สัส ในขณะที่ผมจะวิ่งไปซ้ำ แต่กลับโดนโถมซะเอง ผมที่ไม่อยากตายเลยได้ใช้โหมดดับเครื่องชน จนทำให้ผู้คนรอบๆถูกผ้าขาวครอบกันหมดเลย รู้ซึ้งถึงอันดับ 81 หรือยังไอ้เหี้ย จากนั้นผมก็จะวิ่งไปหามือดี แต่กลับมีสุภาพสตรีวิ่งสวนทางกัน ผมเลยส่งเขาไปสวรรค์ก่อนที่จะหันหน้าหนี และมือดีผมก็ได้ตุยอีกครั้ง หลังจากที่ผมไปอัญเชิญเขาขึ้นมา ดูเหมือนว่าผมจะโดนสะกดรอย แล้วก็มีสาวน้อยวิ่งมาจริงๆด้วย และไม่นานผู้ช่วยเขาก็ตามมา แต่ก็ไม่สามารถทำให้ผมจมพื้นไปได้ ก็ผมมันตึงเกินอะนะ และผมก็วิ่งมาเห็นเซนอิสึกำลังนั่งอึอยู่หลังหิน ก่อนที่เขาจะสิ้นใจลงไป แล้วก็เข้าใกล้สู่วงสุดท้าย ผมก็ได้เห็นมนุษย์กำลังย้ายถิ่นฐาน ก่อนที่ผมจะยิงกระบาลทำให้เขาเป็นวิญญาณไปในที่สุด และในตอนสุดท้ายก็ได้มีการสู้ระยะเกือบประชิด ซึ่งผมก็ได้สะกิดและคิดว่าเขาใกล้ขิดเลยวิ่งเข้าใส่ และประทานกระสุนเข้าไปหวังจะให้เขาร่วง แต่ว่ากูตายไอ้เหี้ย กูจะโหดอยู่แล้วไอ้เวรแม่งครัว และถึงแม้เราจะไม่ได้บูย่า ก็เพราะมันไงไอ้ครัว